กูไม่ต้องรอโชคชะตานี่หว่า กูเสกเงินเองได้ ปีใหม่นี้เลิกขอพรพระ เลิกบนบานศาลกล่าว เปลี่ยนจาก New Year New Me เป็น New Year New Money มึงคิดจริงๆเหรอ ว่าพอเข็มนาฬิกาแตะเลข 12 ในคืนวันที่ 31 ปุ๊บ ชีวิตเฮงซวยของมึงจะเปลี่ยนเป็นเทพนิยายปั๊บ ตื่นครับ เจ้าหนี้มึงเขาไม่ได้หยุดปีใหม่นะเว้ย ดอกเบี้ยแม่งวิ่ง 24 ชั่วโมงยิ่งกว่าเซเว่นอีเลฟเว่น ปีใหม่ทีไร กูเห็นแต่คนโพสต์รูปพลุ สัญญาว่าจะผอม สัญญาว่าจะรวย สัญญาจะเป็นคนใหม่ ถุย ผ่านไป 2 อาทิตย์ มึงก็กลับมาเป็นไอ้ขี้แพ้คนเดิม ที่นั่งรอเงินเดือนชนเดือนเหมือนเดิม ฟังนะ ถ้าปีหน้ามึงยังใช้ชีวิตด้วยความหวังมึงตายอย่างเขียด แต่ถ้ามึงอยากรอดในยุคที่เศรษฐกิจแม่งบีบไข่จนหน้าเขียวแบบนี้ มึงต้องฟังสิ่งที่กูจะเล่าต่อไปนี้ให้จบ เอาละ ตั้งใจฟัง เรื่องของการเอาชีวิตรอดในปีหน้า ด้วยวิชาพ่อค้าหน้าเลือด มึงลองมองไปรอบตัวตอนนี้สิ บรรยากาศแม่งโคตรจะเฟก ห้างสรรพสินค้าเปิดเพลง Jingle Bells กลบเสียงคนบ่นเรื่องค่าไฟแพง คนแห่กันไปซื้อสมุด planner เล่มละพัน เพื่อมาจดว่าปีนี้ฉันจะเก็บเงิน ทั้งที่ในกระเป๋าตังค์แม่งมีแต่ใบเสร็จบัตรเครดิต มึงรู้ไหม ปัญหามันคืออะไร ปัญหามันคือเราถูกสอนมาให้ตั้งเป้าหมาย แต่ไม่เคยถูกสอนให้หาเครื่องมือที่จะไปถึงเป้าหมายนั้น เราถูกโปรแกรมมาว่าตั้งใจเรียนนะลูก โตขึ้นไปเป็นเจ้าคนนายคน ตัดภาพมาที่ความเป็นจริง จบมาเงินเดือน 15,000 ค่ากาแฟแก้วละ 100 ค่าครองชีพพุ่งเหมือนติดจรวด แต่มึงยังนั่งรอโบนัสปลายปีเหมือนหมามองเครื่องบิน ปีหน้า กูฟันธงเลยนะ เศรษฐกิจแม่งจะไม่ดีขึ้นหรอก อย่าไปหวังพึ่งรัฐบาล หรือนโยบายแจกเงินฮาวเฮอะไรทั้งนั้น ตราบใดที่มึงยังแบมือขอมึงก็เป็นได้แค่เหยื่อ คนส่วนใหญ่ในปีหน้าจะตายเพราะอีโก้ มึงจบปริญญา มึงเป็นหัวหน้าแผนก มึงอายที่จะโพสต์ขายของออนไลน์ มึงกลัวเพื่อนล้อว่า อ้าว ตกอับเหรอ มาขายแซนด์วิช เชี่ยเอ้ย ความอายแม่งกินไม่ได้เว้ย ในขณะที่มึงกำลังรักษาหน้าตาทางสังคมที่ปลอมเปลือ ป้าขายหมูปิ้งหน้าปากซอย แกกำไรวันละ 3 ถึง 4 พัน แกไม่มีปริญญา แต่แกมีเงินสด แกไม่มีอีโก้ แต่แกมีข้าวกิน ทางรอดเดียวที่จะทำให้มึงไม่ต้องมานั่งเครียดตอนสิ้นปีหน้า คือมึงต้องขาย กูไม่ได้บอกให้มึงไปสมัครเป็นตัวแทนขายตรงน่ารำคาญนะ แต่กูหมายถึงจิตวิญญาณของการแลกเปลี่ยน มึงต้องมองให้ออกว่าตัวมึงมีของอะไร ถ้ามึงพูดเก่ง มึงขายเสียง ขายการเจรจา ถ้ามึงทำอาหารเป็น มึงขายรสชาติ ถ้ามึงไม่มีหาวอะไรเลย มึงขายแรง ขายเวลา คนรวยทุกคนบนโลกนี้ คือนักขายทั้งนั้น อีลอน มัสก์ขายฝันเรื่องไปดาวอังคาร สตีฟ จ็อบส์ขายความเชื่อ แม้แต่พระเจ้าก็ยังต้องมีการโปรโมทศาสนาเลยจริงไหม แล้วมึงเป็นใคร ถึงกล้าบอกว่าฉันไม่ชอบงานขาย การไม่ชอบงานขาย เท่ากับมึงกำลังปฏิเสธเงินที่ไหลเข้ากระเป๋า ลองนึกภาพนะ คนแรกใส่สูทผูกไท เดินเข้าตึกหรู รอสิ้นเดือนรับซองขาว เพราะบริษัทเจ๊ง เดินออกมาเคว้งคว้าง มองฟ้า แล้วด่าโชคชะตา คนที่สองใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น นั่งแพ็คของอยู่หลังบ้าน เหงื่อท่วมตัว แต่มือถือเด้งเตือน เงินเข้า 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 มึงอยากเป็นคนไหน จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่วินาทีนี้ วินาทีที่มึงยอมรับว่ากูต้องทำมาหากิน ไม่ใช่ทำมาหาเกียรติ เกียรติยศมันมาทีหลัง เงินในบัญชีเสมอ จำใส่กะโหลกไว้ ฟังจบแล้ว อย่าเพิ่งฮึกเหิมแล้วนอนต่อ กูขอสั่งให้มึงทำสิ่งนี้เดี๋ยวนี้ หยิบมือถือขึ้นมา มองหาของในบ้านมึงที่ไม่ใช้แล้ว หรือทักษะอะไรก็ได้ที่มึงมี แล้วโพสต์ขายแม่งเลย โพสต์ลง Facebook TikTok IG หรือบอกเพื่อนข้างๆ ก็ได้ เริ่มจากการขายของชิ้นแรกให้ได้ ไม่ว่าจะ 50 บาทหรือ 100 บาท เพราะทันทีที่เงินบาทแรกจากการขายเข้ากระเป๋ามึง มึงจะเสพติดมัน มึงจะรู้ว่า อ๋อ กูไม่ต้องรอโชคชะตานี่หว่า กูเสกเงินเองได้ ปีใหม่นี้เลิกขอพรพระ เลิกบนบานศาลกล่าว เปลี่ยนจาก New Year New Me เป็น New Year New Money เริ่มขายซะ ก่อนที่ความจนจะมาเคาะประตูหน้าบ้านมึง ใครที่ฟังอยู่แล้วเริ่มร้อนวิชา คอมเมนต์บอกกูหน่อยว่าปีหน้ามึงจะขายอะไร พิมพ์มา เดี๋ยวจะลงไปอ่านว่าใครมันของจริง หรือใครมันก็แค่พวกเก่งแต่ปาก ไปแยกย้ายไปทำมาหากิน